สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนเนอะวันนี้ป้าวันก็ จะมาสรุป3ตัวบนให้นะคะ ว่ามีตัวเลขตัวไหนที่น่าสนใจน่าเอาไปลงทุนเนาะ จะได้ไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้กันนะคะ ชื่นชอบตัวไหนก็ เลือกเอานะคะค่ะก่อนจะไปดูตัวเลขก็เดี๋ยวป้าวันทำตามกฎ YouTube ก่อนเนาะ สูตรหวยเป็นการคำนวณตามหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะไม่สนับสนุนเด็กต่ำกว่าอายุ15ปีขึ้นไปค่ะ เนาะก่อนที่จะมา ชมตัวเลขกันอะไรกันก็ เพื่อนๆทุกคนคงสบายดีกันเนาะเพราะว่าป้าก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วเนาะ ด้วยภารกิจที่ไม่ค่อยว่างเนาะ เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวป้าที่เอามาสรุป นี่นะคะอันนี้ก็ เป็นชุดที่ป้าวันฟันให้นะคะถ้าใครชื่นชอบชุดนี้ก็เอาไปจัดได้นะคะ ดูสมาชิกก็ดูนะคะว่าชอบตัวเลขตัวไหนก็ลองนำไปจัดดูนะคะแต่อันนี้ป้าวันไม่ได้เน้นนะคะอันนี้ป้าวันเพียงแต่ว่า จัดเป็นชุดเต็มให้อะค่ะนะคะอันนี้ก็เนี่ยค่ะถ้าชื่นชอบตัวไหนก็ เลือกได้อะค่ะเลือกเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ ค่ะ อันนี้ป้าวันก็ คือมันทำมาแล้วมันก็จะได้เพิ่มมาเนี่ยค่ะเทียบทั้งหมดทั้งสิ้นแต่คลิปก่อนนั้นป้าวันก็ได้บอกสมาชิกไปแล้วเนาะได้บอกเพื่อนๆไปแล้วว่าป้าวันทำได้เพิ่มมาอีกเนี่ย คือ9และ2แต่ความเป็นไปได้เนี่ย2เนี่ยไม่รู้ว่าจะมาหลัก10หรือไม่มานะคะหรืออาจจะลงล่างนะคะ ถ้าใครที่ชื่นชอบฮานอยแต่ช่วงนี้ป้าวันไม่ว่างได้ลงในช่อง ทาง YouTube ให้เลยถ้าใครชื่นชอบฮานอยเพราะว่าฮานอยของป้าวันเนี่ยเข้าแทบทุกวันทุกวันเลยล่ะค่ะ นะโดยเฉพาะตัวเด่นเนี่ยไม่เคยหลุดอะค่ะถ้าใครชื่นชอบก็สามารถเข้าไปดูใน TikTok ได้นะคะเพราะว่าถ้าลง YouTube เนี่ยคือมันต้องทำคลิปอะค่ะต้องทำคลิปยาวเหมือนถ้าว่าลงใน TikTok เนี่ย เราจะได้ไม่ทำคลิปยาวอ่ะแค่โพสต์นิดๆหน่อยๆคือเราก็ลงได้แล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวป้าจะมาสรุป3ตัวให้ก่อนจะไปสรุป3ตัวป้าวันก็ขอให้ เพื่อนๆได้ดูผลงานของฮานอยป้าวันหน่อยเนาะ อันนี้ก็เป็นของวันที่23นะคะคือตัวเน้นก็เข้าแบบเต็มๆเลยนี่นะคะเลขก็ไม่เยอะค่ะก็มีแค่นี้ค่ะตัวเลข ทั้งหมดก็มีอยู่6ชุดแต่ถ้าวันไหนที่ทำตัวเลขได้มาทั้งหมดเนี่ย ส่วนที่มันเหลือเนี่ย เยอะ ก็ตัวเลขก็จะมีประมาณ 8-9 ชุดก็แค่นั้นนะคะเห็นไหมคะ อันนี้ของวันที่23นะคะฮานอย สามารถเข้าไปดูในช่องไปดูย้อนหลังในช่อง TikTok ได้นะคะ เนี่ยค่ะนี่ก็ออกแบบเน้นๆเลยเข้าแบบเต็มๆเลยตัวเน้นก็จะมีอยู่แค่2ชุดนะคะ ป้าวันจะเน้นให้2ชุดทุกวันค่ะนี่ก็ไปออกนอยธรรมดานะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ออกนอยพิ นอยอะไรนอยวี52ตัวเน้นเต็มๆอันนี้ก็คือออกนอยธรรมดานอยปกติค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือผลงานของเมื่อวานค่ะวันที่24นะคะ อันนี้ก็คือผลงานของ24เนี่ยค่ะ ก็มาเนี่ยค่ะ6ชุดทั้งหมด นะคะ6ชุดทั้งหมด ก็ป้าวันก็เน้นให้62เนาะ62ตอนแรกป้าวันนี่ใส่67ไปแล้วป้าวันว่าเอ๊ะมันอยู่ในชุดเต็มแล้วเนาะป้าวันก็เลยจับ2กับ4มาใส่กันเผื่อมันจะหลุดมานะคะแต่ป้าวันก็เข้าตัวเน้นคือตัวนี้นะคะก็มาเข้าชุดเต็มแต่ถ้าว่าสมาชิกจะเอาไปซื้อเนี่ย เดี๋ยวป้าวันจะลองโพสต์ดูนะคะว่าอันนี้ได้ไหมแต่ป้าวันยังไม่ได้ทำเลยนะคะหน่อยอ่ะ ไม่รู้จะทันกับสมาชิกเอาไปซื้อไหมเดี๋ยวป้าวันลองไอ้นี้ดูก่อนเนาะ วันนี้ว่างค่ะ เนี่ยค่ะเมื่อวานก็ ออกนอยพิเศษ แล้วก็ออกนอยธรรมดานะคะตัวฟันนี่ก็เข้าเต็มๆนะคะเนี่ยค่ะทั้งลูดทั้งฟันเข้าหมด2เด้ง3เด้งเข้าหมดนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ลองเข้า ถ้าป้าวันไม่ได้ลงในช่องนี้ก็คงจะไปลองไปดูในช่อง TikTok นะคะ ป้าวัน พารวยยายน้องเวียค่ะ นะคะยายน้องเยียนะคะ ช่องป้าวัน พารวยเหมือนกันในช่อง TikTok นะคะ ใครที่ชื่นชอบผลงานป้าวันก็เข้าไปดูได้หลายๆช่องนะคะ หรือว่าจะเข้ามาหน้า Facebook ป้ามาส่องดูเลขหน้า Facebook ป้าก็ได้ เพราะว่าป้าจะลงไว้ให้ทุกวันนะคะ Facebook ป้าวันก็ ค้นหาได้ค่ะ วันนาแก้วลากมุดค่ะนะคะ ช่อง YouTube ป้า วันนาแก้วลากมุดนะคะ เอ้ยไม่ใช่ช่อง Facebook ป้า วันนาแก้วลากมุดนะคะ ถ้าใครที่ชื่นชอบฮานอย จะเข้ามาส่องฮานอยหน้าเฟซก็ได้ค่ะนะคะ กดเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะคะ นี่ป้าวันก็ จะไม่ทำคลิปยาวเนาะคลิปสั้นๆ อันนี้ก็เป็นหลักร้อยนะคะ เหมือนอย่างที่ป้าวันเคยบอกไปนะคะว่า เลขป้าวันเนี่ยระหว่าง3ตัวเนี่ยเขาจะมา1 ถึง 2ตัวนะคะ อาจจะเป็นหลักร้อยหรือหลักหน่วยหรือหลักสิบได้นะคะเนี่ยค่ะ นะคะ บางทีบางครั้งก็จะมาตัว1ตัว อาจจะไปอยู่หลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบได้ค่ะเนี่ยค่ะอันนี้คือเลขติดค่ะ นะคะ อันนี้คือเลขติดเนี่ยซึ่งไอเนี่ยที่ป้าวันจะเอามาจับเป็นเลข สรุป3ตัวบนให้อะค่ะก็ไม่มีเยอะค่ะ ก็จะมีอยู่แค่4ชุดแล้วก็ชุดกันสักชุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าป้าวันจะมาสรุป2ตัวล่างเน้นๆให้นะคะ เลขงวดนี้อาจจะมี ขึ้นบนล่างบน คือเลขตัวเดียวกันนะคะ อาจจะขึ้นล่างขึ้นบนนะคะ เพราะว่าเลขที่ทำออกมาแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดเลย ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบชุดไหนก็ลองเอาไป เทียบดูนะว่าเลขชุดไหนที่เราชื่นชอบเราก็เลือกเอาชุดนั้น ชุดไหนที่เราไม่ชอบเหมือนอย่างเช่นป้าวันให้ไป4ชุดอย่างเงี้ยชุดไหนที่เราไม่ชอบเราก็กันไว้สักนิดหนึ่งนะเผื่อทุนกันทุนเขาเรียกกันทุน แต่ถ้าชุดไหนที่เราชอบแล้วก็ซื้อ เยอะหน่อยหาลอตเตอรี่ไว้สัก10ใบ <laughs> นะคะเดี๋ยวป้าจะไปสรุปให้ละ อยู่ไหนแล้วอะ วันนี้ป้าวันก็ขอ ให้เพื่อนๆมีความสุขกับการทำงานเนาะวันจันทร์วันนี้ เดี๋ยวช่วง ประมาณสัก2 หรือ 3 โมงเดี๋ยวป้าวันจะไป ลงคลิป ช่อง TikTok ฮานอยนะคะถ้าใครเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบฮานอย ก็สามารถเข้าไปดูได้ถ้าป้าวันไม่ได้ลงในช่อง YouTube นะคะ ไปติดตามที่ TikTok ได้นะคะหรือจะติดตามใน Facebook ของป้าวันก็ได้ ให้แอคเขาให้ค้นหาให้ ทักเข้ามาเป็นเพื่อนกันเนาะใน Facebook เนาะเพราะว่าป้าวันจะลงไว้ที่หน้าเฟซทุกวันเลย นะคะ ชื่อวัน เฟซบุ๊กป้าวันก็วันนาแก้วลากมุดนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม เห็นหรือเปล่าเนาะเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมก็ไม่เยอะก็แค่4ชุด ตัวกันอีกชุดก็คือ5ชุดนะคะ นี่นะคะอันนี้กันนี่เดี๋ยวค่อยแคปอีกทีเนาะอันนี้ให้สมาชิก ดูก่อน เนี่ยค่ะที่ป้าวันเอามาจับใส่ให้นะคะ นี่นะคะ คือป้าวันจะใช้1เนี่ยเป็นหลัก10ค่ะมาจับใส่โยงกับ9แล้วก็หลักร้อยป้าวันเนี่ยคือเทียบแล้วเนี่ยมันได้แบบนี้อะค่ะ เนี่ยซึ่งป้าวันก็อธิบายแล้วเนาะว่าหลักร้อยป้าวันเนี่ยมันอาจจะมาหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะไอ้ที่ชนกันได้เนี่ยคือจะมี0คือจะมี7มี6มี0มี3นะคะ ที่เทียบได้ทั้งหมดหลักร้อยนะคะ อันนี้ที่เด่นที่สุดเนี่ยป้าวันคิดว่า คือเขาจะต้องมาทั้งล่างและบนน่ะนะคะคือจะต้องมีมาให้เห็นนะคะ1เนี่ย ต้องมีมาให้เห็นนะคะ9นี่ก็เช่นกัน คือป้าวันไปเทียบหมดแล้วอ่ะเนี่ยเขาติดมาอีกตัวหนึ่ง ป้าวันก็กลัวว่าเขาจะวิ่งขึ้นบนนะคะ เนี่ย อาจจะวิ่งลงล่างตัวหรือบนตัวก็ได้ก็ไม่รู้เนาะว่าเลขนั้น จะยังไง ป้าก็ไม่รู้เนาะป้าก็ทำไปตามสูตรคำนวณไปตามสูตรนะคะผิดพลาดประการใด หรือว่าเลขหลุดเลขอะไรป้าวันก็ขอโทษเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะเพราะป้าวันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเลขอ่ะเขาจะออกตัวไหน นี่นะคะก็จะมีอยู่4ชุดค่ะชุดที่ป้าวันเน้นนะคะก็จะมี719 619 019 319 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเน้นของป้าวันค่ะ ตัวเน้นเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นก็จะมี19 ตัวกันก็คือ 18 อันนี้ตัวนี้นะคะป้าวันแนะนำให้ซื้อไว้ทั้งล่างและบนนะคะ เพราะว่าเลขล่างป้าวันเนี่ยก็คือมี1นะคะ เพราะไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นบนและล่าง เขาจะมาล่างหรือมาบนนะคะ แต่ในสูตรเนี่ยป้าก็มั่นใจว่าเขาจะมาบนนะคะ คือชุดนี้ก็เป็นชุดกันชุดนี้คือป้าวันเคยให้ไปแล้วอะเนาะเนี่ยค่ะ คลิปแรกคลิปที่2หรือที่3ไม่รู้ที่ป้าวันเคยให้ไปแล้วนะคะนี่นะคะ ที่ป้าวันฟันให้ นะคะ เนี่ยค่ะ ชุดนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าวันวงกลมให้นะคะ คือป้าวันก็กลัวว่าถ้าข้างบนเนี่ย ถ้าเขาหลุดเนี่ย เขาหลุดเขาจะมาชุดนี้ค่ะ มาชุดกันนี่ค่ะนะคะ เนี่ยก็ไม่เยอะนะคะอันนี้คือตัวกันนะคะ18นี่คือกันค่ะ ป้าก็แนะนำให้ซื้อล่างซื้อบนนะคะ เนี่ยค่ะ19นี่นะคะ ป้าแนะนำให้ซื้อล่างและบนค่ะ ชุดนี้นะคะ เฉพาะชุดนี้นะคะ ที่ป้าวันวงกลมให้นี้นะคะ กันไว้นิดๆหน่อยๆนะคะ เผื่อเขาโดดลงล่างนะคะเพราะตัวเลขมันได้มาคล้ายคลึงกันคือเหมือนกันเยอะนะคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าวันให้สมาชิกแคปเนาะให้เพื่อนๆแคป มันยาวไปอ่ะเนาะ เห็นไหม แคปแล้วเดี๋ยวแคปแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆค่อยเอาไปขยายเอาก็ได้เนาะนี่นะคะ เนี่ยก็เห็นอยู่เนาะชุดกันนะคะ คือป้าสรุปให้เนี่ยค่ะ เน้นเนี่ยค่ะ เน้นบน เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่หรือว่าเพื่อนๆที่แวะเข้ามาแป๊บๆนะคะ เพื่อมาชมดูผลงานของป้า ป้าวันก็ขอฝากช่องเล็กๆของป้าวันช่องเปิดใหม่นะคะ ยังไม่ถึง2 อาทิตย์เลยค่ะป้าวันก็ฝากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ ถ้าถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าวันด้วยเนาะ เผื่อมีคลิปอะไรใหม่ๆลงมาเนี่ยป้าวันก็ จะได้ เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสที่ดีๆเนาะ นะคะ คลิปนี้ป้าวันก็คงจะจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าป้าวันจะมาสรุป2ตัวล่างให้นะคะ ค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่แวะเข้ามาชมในช่องนะคะ ที่แวะมาเยี่ยมเยียนกันนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ